ဟဲဆနေဝေးဘိုင်းလောနေရတော့မွေးအေးလေးနဲ့ဟာမိုးမလဲန်တလဲန်သာသာဝင်းဆိုလာကျမတကွင်းမရှိတယ်နော်နှကွင်းတော့မရှိဘူးကျမဒီနေရတော့သူသူဆန်းဆန်းအောင်ချင်လို့တော့တက်တက်လို့ပေါ့တက်ချလို့ទ라ပါလဲကျမပြောင်းပြီလားဒီမှာအိရော့ကြစမတ်သလီเดี๋ยวอาชีอาชีရအိရော့ကြทาบาได้ရှင်ဒါအစိမ်းကြပෞဇန်ညိုလာကျမကြော့ทาบาเเပြီးလို့ရှိရင်ကျမပါနဲ့จุยมาและสุรานักปิทางมมีเนด้านนักปิทาง ချင mm. yes. mm ် hmm. lot, right? းချင so, so, nope, ်းချင်းချင်းသတ်တဲ့ကလေးကို جماعه ဒီအစိမ့်ကြော်လေးနဲ့အညာမကိုကျွေးမယ်ပြမရရှင်အညာမအရန်ကလန်ကလန်ဖြစ်နေတာဆိုတော့လေ جماعه တမီးလေးပါနော်သူကကြောက်ရွံ့ဗောင်းအရန်တပိရလိုက်တာတဲ့ဗတ်ဖြစ်လို့လဲဆိုတော့မောအေးအေးနဲ့ဆိုရင်တော့လေဟိုအဲ့လိုမျိုးပါရှင်ခဏလေးမပြေးသေးဘူးရှင်ကဲချစ်တို့ရေအစိမ့်ကြော်အပြီးဆုံးသွားပါပြီရှင်ပြတော့ကန်ကောင်ကန် ต่มันน่ะป่านคลีดิซาปวตัวจะมาจอไปท้าบาร์เลยเช่นแต่ว่าประมาณป,าณป,าณปาณาีซิสิปงแซมยิวนะจะมาโอท้าบาร์เลยเช่นหมูเล็บป่าเลยก็พีแป้งแม่มาป่าแล้วก็พีแป้งอ่ะมาท่าละมาลาโลเลยอ่ะแต่แมนแก้โก็พีแป้นแท้อย่ะแม่อ้ยังซสารโลกาวเลยอาสาบอกแกไม่ใส่ไรแบบเอาจีซูดูดีกูไปรู้วะเออเออเออใส่จ้อใส่จอดีกว่าเอเอ เอออะมาเซ้นจอ้าบะยัางซาโลกามเนี่ยงับปีทามเนี่ยสายยไม่ใช่ทีนี้อะเราจะมาโหูประตูงับปีทามไปมาแล้วเรจะมาตาโหูจะมางับปีเป็ทามไทยมาดูงับปีทามหน่ยั่งซาโลกามเนี่ยงับจะเนียนจ้าเนี่ยโลอะไรจะัวงับปีเป็ทามไทยแม่ขนาดเล็กสบาจิสมดูดูเย่เนาะเกงงับพี่ซาทามเนี่ยบาดิฉันจะมาตาเล็กทามเนี่ยบาดิดเช่นไอเย็นเนาะจะมาซาทาระยี่ห้อจ้าตัวใหญ่ย่างกาวเนาะอะกูอ่ะดูทามจุ้ยแม่ได้ดูเปียวตา เกแท้ไม่เชื่แกตีมาบ่เนาะงานงานแน่ทาแต่เนาะปอสนเจ้าโตแวนนะพอสนเจ้าไม่ยากแล้วอะนะงานโจพี่รแท้ท้าบารยเชนเนาะอัตาเลยแน่แน่ปายะเอาสจเลยติมาก็งัปีเท้าท้าเนาะอตีมาเนาะท้าไมบาีเช่นแต่งับปี่ท้านะโมงนี้ก็งัปี้ท้าเพื่อว่าเท้านม่บาีเช่นอย่าสบไปเฉก๊าบเนาะจจ๊เลยท้าเม่บาเชจ๊เลยเอตีมาแท้ไล่ปีเนาะ ตาจ้ตัวแย่เจะตัวผิวแย่จะตัวนี้แย่นาเปีแย่พีมาเนาะเอ๊ีมาเท้าในบารเชจะมาตาเลทางบีในบารเชนยันสบายเชียกันะกอลจีอาเท้าในบารเชนเนาะไม่เอาีเอมาเขากูงับปีเท้ายันสบาชกันเคยรู้ว่าบารหรอเอ๊งัปีเทอลไรีเนาะงับปีเทบีเชนงัปีเอาเข้าขาเลยเนาะอมวยอ่ะ กับพี่เท้าท้าบารีเช่นที <Okay. S 1> ่มา,นะาเนาะกับพี่เผาท้าได้อ้าสาวแท้ไลรบารีเช่นแท้เอ๋ตาตุ๊กสไตล์เนี่ยตุ้กทางเลยเนะางนะงานป่าป่าูเนาะะตานะุนะ๊กสไตล์เนี่ยเนาะไอ้ยาสารกามเนี่ยปังจำโยตุ้กทางบีเนี่ยจะมางับปี่ทางสวยยันใจจะสุดอ่นะเนาะแกเช่ดตัวยเยิ่จีจ้าบ่าวเช่นงับปี่ทางอญญาจารยกา oh my god oh my god, oh my god. ตามเชิดตัวอะไรที่มาจะมาตาเลี้ยทางบีเนี่ย โอ้โหตาเราจะมาดูก no, no, okay, ่าสเปนอาตันโซเนาะฮาริกาตูกะนี้เท่าเราทาเลยเนาะเห็นโชว์เมาเรียบ้าใช่เนาะแกเไปดูว่าการเราจะมาสเปสเปนเนี่ยยัางกาวเนี่ยโซปาซาทาและโซร์เห็นโชว์เมาซาทาโซรอาเพะไอดูว่าการเราจะมาตะแบสโซร์จะมาอลไดูดูบ้าเนาะอาเชนเลียเราปาแท้มอะไรไปดูว่า ตามยาดีแท้ไหมแต่เนาะแต่ตายาดีแท้ไรบาบิเชนเตายาดีเน่ยเนี่ยแท้บา์บิเชนเก๋ชโตวยีมาจีไรบเชนเข้ามาทำไม้เนียซาลงเม่เนี่ยซาซาบอเนาะงับปีทาวิโรเชนอายุอเซจอเนี่ยซาเม่พี่บาิเชนเก๋ชตยี่ตายาดีเนี่ยแท้บาิเนเก๋ถึงวันแรกมาาเลยเหรอแรกกาลีเ่ยกไม้องถึงวันแรกกาลีเยหรอที่ มาเนาะจะมาตาลีบพีิทางดอยนี่มาเลเซียอ่อนปเสียการกับพีิทางี่ทางอีนันซาลกาเลยเนาะอีันเซนดีเลยแกที่ซื้อดูด้วยอีอีนัมาทีไรเปล่าเพือรู้ว่าพี่ทางว่าอนั้ใจรอมาประกในแน่เลยอมาฮปาเปียเชนเลยเนี่ยฮไปกับอั้ซาเลีเลยเพื่อรู้ว่าอีนเราไปไรเปล่าจูแซนจะไรเปล่ากับไมายี่แซนน่ปังจ้าและมารีสไตจ้าจานเนี่ยก้ามะอ่ะเชนพอดีเลยเนี่ เออเชนพ่อเดเด่มามาจีดได้แค่เราอ่ะสิแต่จีได้เป่าเชนอายามากอาไม่ยากเลยเพิรูว่าอมาจีได้เ่าตัวอายามไปซาเนี่ยราอามะจีได้เป่าตัวอายาไปซาเนี่ยราอาไม่ยากลเพิรูว่าเงียบปีนี่เด็กตามีอาทิตามีอาทิเงียบปีนี่เหละเชนจต่พี่าวตัว้าปพี่เชนกูใส็มากระเบียรัเชนมจับาโกตี นะมาจีเนาะมาเศร้านายแน่ดูเลยที่มาจีปีดิมมาปีเดียวเนาะเออมาประกันนี่แค่ไรบาริเชนเออจะมาตาเลยงับปีทางมาเพรื่อว่างัปีทางย,<อ>ยาวยาวแหมจะมาตัวจะมาตาเนี่ยจะมาในกองมณีพุ่ยแหมงัปีทางกองมณีเนาะอาเป,ป้พูดแล้วลว่าโอ้มาไม่มาเนี่ยเชนเบลใจมามัาาเยยเเมมนเออหรือเพรื่ว่าทางอญญายันซาลกาวล่ะแล้วตอนนี้งานซาทางงานเน่ยาาี่ปัจ้างตัวละ อาวไอ้งาามาเดตุียาตุามจุยได้เลยงงงงเงาอ่า้ยมาแตะแขงกันได้อ่ะเลยเอเอจะมาจีไรบ่าวแกพี่สาวด้วยบ่าพี่เงจีสุจูดป้าเยอะเช่นไรพ่อรู้ยเอ๋เราไปลาซาจ้อ้ไคอบาเลยเชพรู้ว่าอยสไปเชกามน้ปาหวานงาพี่ามน้ปาหวานงาาติเาาโลกาวดเดตุ้ามน่ะอเนาะ จะมากังาพี okay, ่เยดูว่างพีทามอาจารกลางสเเชียลนำเปหวานมาเช่กับมาเย่ปรลูองงาพี่ทามอาจารย์ได้พียรไปบ่าเช่เ้อาจกลางเดแเนาะแกอนีมาเย่แกซุนซุนซุซันได้รอะไร่าเช่นเฮ้ยอัจกลางล่ะพีมาเนาะจะมาเซ็งจ่อจอทาพีเด้งัพี่ทามแกยาจารยนำเป้าตองิโรอะไปบ่าเชจะมาอาจาเนี่ยเลยนเปตนเปเต้นนเป้เนนนเปปุจุ ยีังกลางล่ะยังเอ้สเปนเก้าท่าเราพเป็นไรเป่าพี่ชแต่จะมากูนันสเปนเก้กปา,าปีปทาเนาะดวไอเนี้ยลาเชนรู้แต่แม่นาฟชี้เชนเลย้สเปนเ้าปีท่มาพชีทีมาจีล้วอตาไป